เปิดประเด็นข่าวค่ะ มิตรแท้รัสเซียพร้อมเดือด กาตาร์ประกาศกร้าว หากชาติไหนกดราคาน้ำมันรัสเซียจะแก้แค้นระงับก๊าซยุโรปให้อ่วม หลังจากที่บรรดาประเทศสหภาพยุโรปได้หาเรื่องจะกดดันราคาน้ำมันรัสเซียลงในช่วงเดือนกันยายน หกห้า ที่ผ่านมา แต่แล้วก็ต้องยอมล้มเลิกแผนดังกล่าว เพราะโดนกระแสตีกลับจากหลายประเทศ และประชาชนก็ออกมาประท้วงให้ผู้นำเลิกคว่ำบาตรรัสเซียก่อนจะอดตายกันหมด โดยครั้งนั้นรัฐสมาชิก อี ยู ได้รับอุปทานก๊าซธรรมชาติปริมาณมหาศาลจากรัสเซีย ในนั้นรวมถึงเยอรมนี ฮังการี สโลวาเกีย และออสเตรีย คัดค้านแนวคิดกำหนดเพดานราคาก๊าซรัสเซีย ส่วนประเทศอื่นๆในนั้นรวมถึงฝรั่งเศสและโปแลนด์ อ้างว่ามาตรการจำกัดเพดานราคาก๊าซอาจจะช่วยบรรเทาทุกข์แก่ครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายที่ถูกบีบให้ลดกำลังการผลิตสืบเนื่องจากราคาพลังงานที่พุ่งสูง ส่วนทางด้านของเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์กแสดงความกังวลเกี่ยวกับการกำหนดเพดานราคาใดๆ โดยเตือนว่ามันอาจจะผลักยุโรปเสี่ยงเจอผลกระทบด้านความมั่นคงทางพลังงานในช่วงฤดูหนาว ล่าสุดมิตรแท้ของรัสเซียได้ออกตัวแรงประกาศกร้าวทันทีเลยว่าหากใครยังคิดกล้าจะมากดดันราคาน้ำมันรัสเซีย รับรองว่า อี ยู จะเจอหายนะที่คาดไม่ถึงแน่นอน โดยในเพจ Facebook World Update ได้รายงานว่ากาตาร์กร้าวรัสเซียเพื่อนข้าใครอย่าแตะ หากกดราคาน้ำมันรัสเซียจะระงับก๊าซยุโรป จากสหรัฐและสหภาพยุโรปรวมญี่ปุ่นในกลุ่มชาติอุตสาหกรรม จี เจ็ด ได้ออกมาตรการกำหนดเพดานพลังงานจากรัสเซีย โดยสหรัฐชี้นำราคาขายน้ำมันที่ราคาสูงสุดที่ สี่สิบถึงหกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในขณะที่สหรัฐขายราคาแพงขึ้นกว่ารัสเซีย ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และขายก๊าซให้ยุโรปแพงกว่ารัสเซียเกิน เก้า เท่า แต่ยุโรปไม่กล้ากำหนดเพดานราคาน้ำมันและก๊าซของสหรัฐ ล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของกาตาร์ประกาศกร้าวขู่ว่าหากกลุ่มชาติอุตสาหกรรม จี เจ็ด มีการจำกัดเพดานราคาน้ำมันของรัสเซีย ทางบริษัทพลังงานกาตาร์ก็จะไม่ส่งก๊าซไปให้สหภาพยุโรปเช่นกัน เพราะการจำกัดราคาน้ำมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ สำหรับกาตาร์เป็นชาติในกลุ่มอ่าวอาหรับที่นำโดยขาใหญ่ซาอุดิอาระเบียพี่เบิ้มกลุ่ม โอเปก พลัส ร่วมกับรัสเซีย โดยกาตาร์นั้นยังมีอิทธิพลสูงต่อรัฐบาลอัฟกานิสถาน กองทัพตอลิบัน และเป็นผู้สนับสนุนทุนรายใหญ่ให้กับกองกำลังฮามาสปาเลสไตน์ แม้แต่อิสราเอลก็ไม่อยากมีปัญหากับกาตาร์ เพราะจะกระทบต่อความมั่นคงของตนอย่างมาก หากกาตาร์พยักหน้านักรบฮามาสปาเลสไตน์ก็พร้อมบวกคู่อริมาช้านานอย่างอิสราเอล ใครห้ามนักรบฮามาสไม่ได้ กาตาร์นี่แหละคือผู้มากบารมีที่ฮามาสเกรงใจ และอิสราเอลก็ต้องรักษาสัมพันธภาพเอาไว้สำหรับเจรจา บริษัทคาเตอร์อินเนอร์จีของกาตาร์ระบุว่ากำลังขยายการผลิตก๊าซตอบสนองความต้องการทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้น และยืนยันว่า จะไม่เปลี่ยนเส้นทางก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี ที่ทำสัญญาไว้กับบรรดาผู้ซื้อในเอเชียเพื่อส่งไปยังยุโรปในช่วงฤดูหนาวนี้เมื่อลงนามสัญญากับผู้ซื้อในเอเชียแล้วกาตาร์ก็จะยึดมั่นในข้อตกลงนั้นดังนั้นจะไม่มีการนำเอาโควต้าก๊าซจากผู้ซื้อเอเชียไปส่งมอบให้ยุโรปอย่างแน่นอนแม้กาตาร์จะเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกก๊าซ แอล เอ็น จี รายใหญ่ของโลกและประเทศในยุโรปอย่างเยอรมนีฝรั่งเศสพยายามเจรจาซื้อก๊าซเพิ่มหวังลดพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียตามที่สหรัฐกำหนดให้ยุโรปเดินตามแต่การเจรจากับกาตาร์ก็ล้มเหลวแถมยืนยันแข็งกร้าวว่าโลกใบนี้จะไม่มีใครทดแทนปริมาณพลังงานก๊าซรัสเซียได้กาตาร์เองก็ยังทำไม่ได้เช่นกันในระยะสั้นนี้จากสหรัฐและสหภาพยุโรปรวมญี่ปุ่นในนามกลุ่มชาติอุตสาหกรรม จี เจ็ด ก็ได้ออกมาตรการกำหนดเพดานพลังงานจากรัสเซียโดยสหรัฐชี้นำกำหนดเพดานราคาขายน้ำมันที่ราคาสูงที่สุด สี่สิบถึงหกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในขณะที่สหรัฐขายราคาแพงขึ้นกว่ารัสเซีย ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแถมกลุ่ม จี เจ็ด ยังจะกำหนดเพดานราคาก๊าซรัสเซียตามใจชอบแล้วบังคับใช้ทั้งโลกส่วนสหรัฐกลับขายก๊าซให้ยุโรปราคาแพงกว่ารัสเซียเกิน เก้า เท่าแต่ยุโรปกลับไม่กล้ากำหนดเพดานราคาน้ำมันและก๊าซของสหรัฐโดยอ้างว่าพลังงานตนดีกว่าส่วนของรัสเซียนั้นน่ากลัวทำให้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของกาตาร์ประกาศกล้าวขู่ว่าหากกลุ่มชาติอุตสาหกรรม จี เจ็ด มีการจำกัดเพดานราคาน้ำมันของรัสเซียทางบริษัทพลังงานกาตาร์ก็ไม่ส่งก๊าซไปเลยเป็นเหตุทำให้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของกาตาร์ออกมาประกาศขู่ดังกล่าวเพราะการจำกัดราคาน้ำมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นับเป็นการกินแห้วครั้งที่นับไม่ถ้วนของฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวสหรัฐและยุโรปที่บารมีจางหายอับแสงลงไม่ว่าจะเล่นงานกับฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วรัสเซียอย่างไรแต่พันธมิตรจีนอินเดียตะวันออกกลางก็ออกมาขัดขวางสุดท้ายแล้วมาตรการต่างๆที่ออกมาหวังเล่นงานรัสเซียเหล่านั้นก็สะท้อนกลับเป็นบูมเมอแรงไปกระแทกกลับทวีคูณประมาณว่าออกมาตรการอะไรออกมาสิ่งนั้นก็โดนกับสหรัฐและยุโรปเองจังๆทุกครั้งที่ชาติตะวันตกออกมาตรการเล่นงานรัสเซียก็จะเกิดปัญหาใหม่สะท้อนกลับยุ่งอีรุงตุงนางเป็นลิงแก้แหให้ชาวยุโรปทั้งทวีปต้องป่วนเดือดร้อนมากขึ้นเรื่อยๆส่วนรัสเซียก็ยิ่งมีรายได้มากขึ้นเศรษฐกิจเติบโตขึ้นเงินรูเบิลแข็งค่าขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรนะครับ สีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสหวาน สีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้น หนึ่ง กล่องครับ ขนาด ห้าร้อย กรัม ในราคาเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อ สอง กิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันที โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ครับ